อันนี้จะเป็นเครื่องรดน้ำนะฮะโอ้โห รดน้ำต้นกล้า ต้นกล้านาต้นตาลต้นข้าว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่นาเฮียชัยเนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเขาพามาเรามาเยี่ยมชมการทำนาของเขานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับต้นข้าวนะครับก็คือ ขายพันธุ์ต้นข้าวนะครับขายพันธุ์เมล็ดข้าวแล้วก็รับจ้างนะครับในการ เอาต้นกล้า นาเนี่ยครับต้นข้าวเนี่ยไปปลูกยังแปลงข้าวต่างๆของเกษตรกรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงแล้วก็ดูแลต้นข้าวของเขานะครับมีเครื่องรดน้ำแบบขนาดใหญ่เลยนะแบบว่าทั้งแปลงเลยนะทีเดียวเลยโอ้โหสุดยอดไฮเทคมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นการทำนาแบบสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเขาบอกเราว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบว่าหลายขบวนการขั้นตอนหลายขั้นตอนเนี่ยเขาจะนิยมจ้างเอาแล้วนะฮะจ้างเอา ก็คือชาวนาอาจจะไม่ได้มาปลูกหรือว่า ดูแลต้นข้าวเองนะครับก็คือซื้อสำเร็จรูปเลยมาแล้วก็มาลงที่นาแปลงเขาเลยนะครับเพราะบางคนเนี่ยทำนาคนเดียวร้อยร้อยไร่แบบนี้นะฮะ ก็จะ บริหารจัดการนะครับด้วยการแบบจ้างคนนู้นคนนี้มาทำนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาปลูกมาทำในนาของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลต้นข้าวนะครับของนาเฮียชัยนะครับซึ่งโอ้โห เห็นแล้ว inspire เลยนะครับได้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อันเห็นมองเห็นอนาคตเลยว่าการปลูกข้าวในอนาคตจะเป็นลักษณะไหนรูปแบบไหนนะครับ